สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมเรื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพจนักแปลสายด้านนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ว่าเขาได้แปลเรื่องอะไรไปบ้างนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ตอนที่สามการจำแนก ขืนอยู่ต่อมีหวังถูกฆ่าแน่ รีบหนีก่อนที่เธอจะกลับมาเถอะ แต่ที่นี่คือต่างโลกนะ หนีแล้วจะกลับไปได้ยังไงอะ เรื่องนั้นไว้ค่อยคิดทีหลังก็ได้ เสื้อผ้าของเธออยู่นี่ ชิ หล่อนกลับมาไวมากอะ เครื่องแบบของพวกเธอทำให้เราจัดการลำบาก เพราะงั้นใส่นี่ซะ อากิระทำตามที่เธอบอกเร็วเข้า รีบเปลี่ยนเสื้อก่อน เออ แล้วผู้หญิงให้เปลี่ยนที่ไหน ก็บอกให้รีบเปลี่ยนไง เร็วเข้าสิ พวกเราเปลี่ยนเสื้อต่อหน้าผู้ชายไม่ได้หรอกนะ อุ๊บ <laughs> นี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย ปกติเธอคิดเรื่องเพศกับเนื้อที่กินด้วยเหรอ แต่จะดิดิดิฉันรับไม่ได้ค่ะ อย่างน้อยให้พวกเราไปเปลี่ยนที่ห้องอื่นสิ ฮี ดิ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 ฉันไม่ สนับสนุนความรุนแรง นี่เนะ ฮี รุนแรงเหรอ แก อากิระยา รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง ไอเด็กเหลือขอ หยุดนะ ในโปรด ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้ หมอนี่ก็เป็นมนุษย์นะ พอ เดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง ครับ พวกเราไม่ฆ่าเธอหรอก เธอจะมีหน้าที่อื่นที่ต่างจากพวกเธอ เออเออ ทำไม เรื่องแบบนี้ถึงได้เกิดขึ้น เอาล่ะ เพื่อให้เหมาะสมต่อการจัดการ พวกเธอจะต้องถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ มีหัวหน้ากลุ่มให้เลือกหกคน แบ่งกลุ่มให้ได้คนละเท่าๆกันซะ เออ จะยอมทำทุกอย่างเลยได้โปรดให้พวกเราเข้ากลุ่มด้วยเถิด ยูกิ เอาไงดีอะ พวกเรา มีทางเลือกเพียงแค่สองตัวเลือก <laughs> ตัดสินใจแล้ว ฉันจะให้พวกเธอเข้ากลุ่มฉัน พวกเธอเนี่ย น่ารักกันจริงๆเลยอ่ะ เหลือแค่ชายคนที่อัดประธานกับไอ้หมูตอนนั่น ไม่ว่าจะเลือกอันไหนก็ไม่น่าจะจบสวยนะ ตัดสินใจแล้ว ยูกิ เอ้ย ไอ้หมอนั่นมันหัวรุนแรงนะ เอาจริงเหรอ ไม่ต้องห่วง เขาไม่ใช่คนเลวหรอก ฉันขอเลือกที่จะอยู่กลุ่มเดียวกับชายคนนี้ ตอนที่สี่แผนการ ฉันตัดสินใจเลือกเขา ฉันกลัวที่จะพูดออกมาแต่ว่า ยูกิ ฉันต้องบอกให้พวกเขารู้ หมอนั่นมันทำร้ายประธานนักเรียนนะ นายไม่ได้ลงมือเต็มที่ใช่ไหม ก่อนที่เท้าจะเตะ หมอนี่เปลี่ยนเป็นหน้าแข้งแทนเลยโดนไม่เต็ม เออ หมายความว่าไงอ่ะ เหตุผลที่คุณทำร้ายเธอ เพื่อที่จะปกป้องเธอจากเอลฟ์สินะ บาดแผลของเธอคงไม่สาหัสอะไรมาก เลือดส่วนมากมาจากการถลายไปกับพื้น และเธอกัดปากของตัวเอง อวัยวะภายในไม่ได้บอบช้ำอะไร คุณน่ะ แตกต่างจากคนอื่นใช่ไหม ถ้าอยากอยู่ไปนานๆก็หัดเงียบซะ งี้นี่เอง ฉันขอเข้ากลุ่มด้วย เอ๊ะ ฮิจิริน เธอก็มากับเราสิ โทษทีนะ ฉันคงไปไม่ได้น่ะ เอ๊ะ เพื่อนของฉันจากชมรมจัดดอกไม้ ไปเข้ากลุ่มนั้นแล้วอ่ะ ฉันเป็นห่วงพวกเขา ก็เลยปล่อยไปเฉยๆไม่ได้น่ะ แต่เธออาจจะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ ขอให้เธอระวังตัวด้วย หืม โห ขอฉันเข้ากลุ่มด้วยได้ไหม เฮ้ เซนะจัง เซนะจัง เธอตัดสินใจแล้ว ฉันรู้แต่ว่า น่ารักดีนี่ พื้นที่กว้างมากก็ฟาร์มดีเนาะ อย่ามัวแต่ยืนเฉย ใช้ถุงมือนี่ถอนหญ้าซะ เอ่อ อะไรเนี่ย ถุงมือกับถุงเก็บขยะไงอะ เป็นแค่ไลฟ์สต็อกไม่พอ ยังจะให้มาทำงานจิปาถะอีกอ่ะ เอ๊ะ พวกเราต้องมาเก็บขยะด้วยเหรอ เหมือนกับใช้สัตว์ในฟาร์มกำจัดศัตรูพืชอย่างนั้นน่ะ จริงด้วย ยังไม่ได้บอกชื่อกันเลยนี่นา ฉัน นัตสึมิ นี่ อากิระ และคนนี้ยูกิ ฮิโรโตะ อะไรนะ ฮิโรโตะ พอเถอะน่า เอ่อ รุ่นพี่ครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้หรือเปล่า อะไร ในฟาร์มนี้ มีคนอื่นนอกจากพวกเราอยู่สินะ รวมแล้วทั้งหมดมีกี่คนครับ ประมาณห้าร้อย อ่ะ ห้าร้อย มีเอลฟ์อยู่สิบตน เพราะงั้นพวกนั้นเลยดูแลฟาร์มได้ไม่ทั่วถึง เลยไว้ให้พวกเรามานั่งทำงานพวกนี้อะสิ คุณรู้เยอะจังนะ มีเหตุผลอะไรหรือเปล่า ก็ไม่นี่ งั้นอีกคำถาม คุณเคยคิดที่จะหนีออกไปจากที่นี่ไหม เฮ้ย ยูกิ จะกลับมาตอนบ่ายสาม ถึงตอนนั้นงานต้องเสร็จ สองโมงครึ่ง ทำอะไรอยู่นะอย่าอู้สิ แบบนี้ใช่ไหม ว้าว นี่คือแผนที่ฟาร์มงั้นเหรอ โห จริงด้วยอ่ะ เออ แค่พื้นๆน่ะ นายความจำดีแถมยังวาดรูปเก่งอีกสุดยอดอ่ะ พวกเราอยู่ตรงนี้ ฉันเรียกมันว่าย่านปศุสัตว์น่ะ โซนนี้ที่พวกเขาเรียกว่าเซนทรัลน่ะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะ นั่นน่าจะเป็นเพราะแหล่งผลิตเนื้อน่ะ พวกเราควรอยู่ห่างๆนะ ถ้าเราจะหาทางหลบหนี พวกเราควรสำรวจกำแพงนี่ มันสูงเกินกว่าจะปีน แต่ถ้าเราขุดแล้วก็ ฉันเจอสิ่งนี้ตอนที่กำลังถอนหญ้าน่ะ บางทีเราน่าจะขุดรูมุดออกไปได้นะ งั้นลองกัน เอ่อ ถ้าพวกนายคิดที่จะออกไปจากที่นี่ ฉันต้องขอห้ามแล้วนะ เอ๊ะ ฉัน เคจิ จากกลุ่มที่มาก่อนหน้านี้น่ะ พวกเราก็ต้องมาทำความสะอาดเหมือนกัน มาสนิทกันไว้ดีกว่านะ พวกเด็กใหม่มักจะชอบคิดว่ามีทางหนีไปจากที่นี่ แค่คิดน่ะโอเค แต่อย่าหาทำจะดีกว่า แกบอกว่าทุกคน นั่นก็หมายถึงแกด้วยสินะ ก็เออเดถ้างั้นแกจะรอวันที่กลายเป็นอาหารงั้นเหรอ ก็ไม่นะ แต่นี่เด็กใหม่ ฉันจะโชว์ของดีให้นายดู เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นคือบาเรียที่พวกเอลฟ์สร้างเอาไว้น่ะ ใครที่คิดจะออกไป ต้องกลายเป็นขี้เถ้าทุกคน ไม่นะ พวกเราจะทำไงดีอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากเจอใครคิดหนี ก็อย่าลืมมา รายงานฉันละกัน ฉันจะได้ไปบอกพวกเอลฟ์เพื่อ ที่จะได้เลื่อนขั้นไปเป็น A คลาสสักพักไงล่ะ ทีนี้ฉันก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนชำแหละไปอีกนานแสนนานแล้วนะ แกขายพวกเขาสินะไอ้สารเลว อยู่เป็นไอ้สารเลวก็ดีกว่าตายอย่างน่าอนาถหรอวะ แม่งเอ้ย ถ้าพวกนั้นให้รางวัลแก่คนรายงาน เวลาที่มีคนหลบหนีแสดงว่ามันต้องมีจุดบอดอยู่ที่ไหนสักแห่ง ถ้าไม่มีไอ้บาเรียนั่น พวกเราก็คงหนีออกไปได้ มันจะ ต้องมีสักจุดสิ มันต้องมีแน่ๆ ตอนที่ห้า วังวนแห่งความทุกข์ทรมาน อีกไม่นานฮิโรโตะจะกลับมานะ นี่พวกเราต้องมาทำแบบนี้จริงเหรอ อย่าไปคิดมากจะดีกว่านะ วันนี้พอแค่นี้แหละ นี่รุ่นพี่ ช่วยบอกเกี่ยวกับงานที่พวกเราต้องทำที่นี่หน่อยสิ อืม เอานี่ไปสิ ตารางเวลา เหมือนโรงเรียนไม่มีผิดอ่ะ แต่โรงเรียนไม่ต้องกลัวว่าจะโดนกินนะ งั้นต่อไปพวกเราก็ต้องไปอาบน้ำสินะ อืม จริงเหรอ ขอบคุณสวรรค์น่ะ ตอนนี้ฉันเหนียวตัวไปหมดแล้วเนี่ย เออเออเออ ตามมา ต่อแถวตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ทำไม แถวถึงได้ยาวแบบนั้นเนี่ย ดูแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนนะ นี่เป็นเวลาอาบน้ำของแผนกทำความสะอาดน่ะ ถึงคิวจะดูยาว แต่ก็ไหลไวมาก ไม่นานเดี๋ยวก็ได้เข้าข้างในแล้ว นี่อาบน้ำกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันน่ะอย่างต่ำก็สามสิบนาทีนะ ห้องเปลี่ยนเสื้อ เอ๊ะ เออเออเออ อะไรเนี่ย เสื้อผ้าเอาใส่ไว้ในนี้ เดี๋ยวแผนกซักรีดจะเข้ามาเก็บไปน่ะ ไม่นะ รุ่นพี่ นี่มันมากไปแล้วนะ จะบอกให้นัตสึมิแก้ผ้างั้นเหรอ รีบๆชินซะ เออ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันยืนบังให้ อยู่คนเดียวฉันคงกลัวแย่ ยังไงก็ต้องเข้าไป สุดท้ายยังไงก็ต้องอาบอยู่ดีอ่ะ คิดซะว่าเป็นห้องน้ำสาธารณะน่าจะไหว ฉันจะลองทนดู เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวพวกเราบังให้ เธอจะได้รู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อยนะ อืม ข- ขอบคุณนะ เออ โทษนะ ยูกิ เธอช่วยหันไปด้วย เอ๊ะ เออ โทษ โทษ เออ เออ ถอดคนเดียวมันน่าอายอ่ะ พวกเธอก็ถอดกันด้วยสิ ก็ได้ มาทำเป็นม่านบังให้ผู้หญิงแบบนี้อ่ะ เป็นคนดีจังนะพวกนายอ่ะ เฮ้อ ต้องการอะไร ถึงแม้ฟาร์มนี้จะเลวร้ายแค่ไหน แต่มันก็มีเรื่องดีๆอยู่ แกรู้ไหม ไม่อ่ะ ผู้หญิงไงล่ะ ที่นี่อ่ะ ผู้ชายอย่างเราจะได้เป็นใหญ่ แกจะได้ซ้ำกับผู้หญิงที่ปกติ แกไม่มีวันที่จะได้แตะได้แม้แต่ปลายเล็บ อยากจะบอกอะไรกันแน่อ่ะ มีของดีแบบนี้เก็บเอาไว้ใช้เองคนเดียวก็น่าเสียดายนะ แบฉันมั่งเซ ถ้าได้ลองรู้จักฉันจริงอ่ะ บอกเลย เธอจะได้มีช่วงเวลาที่ดีอย่างแน่นอน เอ๊ะ เอ้ย นี่แกโง่หรือเปล่าวะ ใช้ความรุนแรงในฟาร์มแห่งนี้จะถูกลงโทษนะเว้ย ฮิริโตะไม่ได้บอกแกหรือไง ถ้าอยากจะโดนอีก ผมก็จัดให้ได้นะ รุ่นพี่ ชิ กล้าเผชิญกับผู้ชายแบบนั้น อากิระนี่สุดยอดจริงๆอ่ะ เพราะแบบนี้ไง หมอนั่นถึงได้เป็นที่นิยมเสมอ ไม่ได้อิจฉาหรอกนะ แต่นี่ยูกิ นายต้องระวังหน่อยนะ เอ๊ะ เออ มันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชายแหละ เออ เออ อ้าว ยูกิไปไหนอะ ท้องเขาไม่ค่อยดีน่ะ หวังว่าจะไม่เป็นไรนะ อีกไม่กี่คนก็ถึงตาเราแล้วล่ะ รีบเข้าไปข้างในกันเถอะ อืม หน้าขายหน้า อากิระออกจะเท่ปานนั้น แล้วทำไมฉันมันถึงได้ น่าสมเพชแบบนี้อ่ะ อ่า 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 ฉันนี่มันเลวจริงๆอ่ะ